เรียกได้ว่าทำทั่วโลกคลั่งอีกแล้วครับกับโมเดลฟุตซอลไทยของเราครับล่าสุดนั้นฟีฟ่าถึงกับช็อกช้างศึกทำช่องแตกโด่งดังแซงบราซิลไปแบบเหลือจะเชื่อที่โมเดลฟุตซอลไทยของเราเป็นทีมนำทัพครับหลังจากที่เอเชียนั้นไม่แพ้ใครเลยกับการเล่นเกมแรกในศึกฟุตซอลชิงแชมป์โลกครั้งนี้และก่อนเจอกันครับโค้ชคิวบาเองก็ออกมาพูดว่ายังวิตกกังวลในแมตช์ที่จะเจอไทยเราและอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ครับเปิดเบื้องลึกเบื้องหลังในแมตช์ที่เราชนะโครเอเชียมันมีเงื่อนงำอยู่ก่อนการแข่งขันครับโดยไทยเราฝึกซ้อมร่วมกับอิหร่านทำให้เราสามารถผงาดเอาชนะโครเอเชียได้ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นบ้างมาติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับพบกับเซียนอัปเดตซึ่งเซียนอัปเดตในวันนี้ก็มีเรื่องราวข่าวสารมากมายเลยครับทั้งเกี่ยวกับฟุตซอลไทยของเราที่โด่งดังแซงหน้าบราซิลครับฟีฟ่าถึงกับช็อกช่องแตกเพราะไทยจริงๆและก็ยังมีเบื้องลึกเบื้องหลังครับในแมตช์ที่เราชนะโครเอเชียมันเป็นอย่างนี้นี่เองที่ทำให้เราผลงานดีแบบเหนือความคาดหมายโดยเรื่องแรกครับเราจะมาพูดถึงกับโมเดลฟุตซอลไทยที่ตอนนี้พาเอเชียคลั่งประเดิมประวัติศาสตร์ในเกมแรกของเราครับชาติจากเอเชียนั้นไม่แพ้ใครเลยครับและก็เป็นทีมไทยเราที่เปิดก่อนเล่นเกมแรกชนะชาติยุโรปอย่างโครเอเชียไปสองต่อหนึ่งนะครับส่วนเอเชียทีมต่อไปเนี่ยก็เป็นอุซเบกิสถานครับประเดิมเกมแรกก็ไม่แพ้ใครเหมือนกันเสมอกับเนเธอร์แลนด์ครับสามประตูต่อสามซึ่งเนเธอร์แลนด์เองตอนนี้ก็อันดับโลกไม่ได้ต่ำเลยนะครับอันดับสามสิบหกของโลกส่วนอุซเบย์เนี่ยอันดับที่สิบเอ็ดของโลกครับซึ่งจบด้วยผลเสมอกันแต่ว่ารูปเกมมันสูสีจริงๆนะครับถึงแม้ว่าอันดับโลกจะห่างกันก็ตามแต่มันก็ไม่ได้มีผลมากกับผลการแข่งขันนะครับเพราะแต่ละคู่ที่เจอกันเนี่ยอันดับโลกก็ห่างกันนะแต่พอแข่งขันจริงๆความต่างในทีมก็เยอะนะครับอย่างไทยเราเจอโครเอเชียเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะอันดับเหนือกว่าแต่พอเล่นกันจริงๆทีมชาติไทยเราพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่าเราเป็นรองในเกมนี้เพราะโครเอเชียเองเป็นชาติที่ผ่านเข้ามาเล่นในตัวแทนยุโรปได้เขาก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับอันดับของโครเอเชียในทวีปยุโรปเนี่ยอันดับที่แปดนะครับคือไม่ได้น้อยเลยอันดับแปดของยุโรปพอมาเจอกับเราก็เห็นแล้วว่าความแตกต่างมันชัดแต่เราเองมีรูปแบบการเล่นที่ละเอียดก็เลยเอาชนะไปได้ส่วนอีกทีมหนึ่งครับเป็นคู่ล่าสุดเลยที่แข่งขันกันไปก็เป็นอัฟกานิสถานก็เอาชนะแองโกลาไปหกต่อสี่ทำให้ณตอนนี้ชาติเอเชียของเรายังไม่แพ้ใครเลยในการเล่นเกมแรกของการแข่งขันชิงแชมป์โลกนำทัพมาโดยไทยเราครับที่เปิดตัวก่อนแบบสุดสวยก็เป็นแมตช์แรกของชิงแชมป์โลกด้วยที่เราแข่งขันซึ่งตารางคะแนนตอนนี้ครับอัฟกานิสถานอยู่อันดับที่สองของตารางโดยอันดับหนึ่งเป็นอาร์เจนตินาครับส่วนอัฟกานิสถานตอนนี้ก็มีสิทธิ์เข้ารอบสิบหกทีมเหมือนกันเพราะว่าชนะในเกมแรกครับส่วนเกมสองก็ต้องผ่านยูเครนไปให้ได้และก็ต้องเจอกับอาร์เจนตินาครับอันนี้ก็เป็นเรื่องยากเหมือนกันแต่ถามว่ามีโอกาสไหมมีโอกาสอยู่แล้วครับเพราะมีตุนสามแต้มไว้ก่อนส่วนทางฝั่งอุซเบย์เนี่ยตอนนี้ก็อยู่อันดับที่สามของตารางนะครับมีหนึ่งคะแนนร่วมกับเนเธอร์แลนด์ก็ยังเหลือการแข่งขันอีกสองเกมซึ่งอุซเบย์ก็ยังมีโอกาสอยู่ ห้าสิบ ห้าสิบ ถ้าเกิดว่าชนะเกมต่อไป โดยจะเจอกับทั้งคอสตาริกาและก็ปารากวัยเลยทีเดียวสำหรับอุซเบย์นะครับโดยรอบนี้เอเชียเรามาแรงจริงๆนำมาโดยไทยครับที่ชนะโครเอเชียสองต่อหนึ่งในเกมแรกอันนี้เราพูดได้นะเพราะว่าเราชนะมาและเป็นการชนะทีมจากยุโรปครั้งแรกในรอบสิบนัดกินระยะเวลารวมไปเนี่ยยี่สิบปีที่เราไม่ชนะทีมจากยุโรปเลยในการแข่งขันชิงแชมป์โลกนับมาตั้งแต่ปี สองพัน ครับจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ เราถึงจะเอาชนะได้เนิ่นนานจริงๆซึ่งผลพวงจากรูปแบบการแข่งขันของเราที่ผลงานดีเหลือเกินครับทำให้ฟีฟ่านั้นต้องตกตะลึงตาค้างกันเลยเดียวเพราะล่าสุดมีอัปเดตออกมาจากทางช่องของฟีฟ่าเองครับเป็นช่อง YouTube ล่าสุดเลยครับแมตช์การแข่งขันที่ไทยเราชนะโครเอเชียเนี่ยเป็นการแข่งขันที่มียอดวิวสูงสุดเกือบ สี่แสน วิวเลยทีเดียวครับขนาดที่ว่าแซงหน้าบราซิลนะที่ชนะคิวบามา สิบต่อศูนย์ แต่สุดท้ายเป็นไทยเราที่มียอด engagement ยอดวิวที่ดีกว่าซึ่งบราซิลเนี่ยมียอดเข้าชมอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม แสนคนส่วนไทยเราครับยอดเข้าชมอยู่ที่ สามจุดเจ็ด แสนคนเลยทีเดียวอันนี้เป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อเลยครับเพราะเราแซงหน้าบราซิลไปได้โดยบราซิลครับฟอร์มยอดเยี่ยมมากชนะคิวบา สิบศูนย์ แต่ไทยเรายอดเยี่ยมกว่าทำให้ช่อง YouTube ของ ฟีฟ่า ตอนนี้ช่องแตกเป็นที่เรียบร้อยโด่งดังตระการตากันเลยทีเดียวแต่ละคู่เนี่ยยอดเข้าชมก็ยังน้อยอยู่ครับอย่างคู่ของอุซเบย์เจอกับเนเธอร์แลนด์มียอดเข้าชมเพียง เจ็ดหมื่น เท่านั้นนะครับส่วนคู่ของปารากวัยเจอกับคอสตาริกาก็มียอดเข้าชมเพียงแค่ ห้าหมื่น เท่านั้นแตกต่างจากคู่ของไทยเรานะครับที่มียอดเข้าชม สามจุดเจ็ด แสนเลยส่วนบราซิลก็ หนึ่งจุดสาม แสน อันนี้ก็ยังไม่เท่าเราเรียกว่าเด่นเกินหน้าเกินตาไปแล้วสำหรับช้างศึกของเราก็ยังเหลืออีกสองเกมในรอบแบ่งกลุ่มที่เราจะเจอกับทั้งคิวบาและก็บราซิลแมตช์เจอบราซิลแอดว่ายอดวิวแตกกว่านี้นะสำหรับการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์โลกนะครับเอาล่ะเรามาอัปเดตกันอีกเรื่องนึงกันบ้างครับเรื่องของการเจอกับคิวบาซึ่งโค้ชของคิวบาเองครับในแมตช์ที่พบกับบราซิลก็ยอมรับสภาพและก็พูดถึงแมตช์ที่เจอไทยเราด้วยว่าต้องการที่จะชนะและคว้าสามแต้มมาครองให้ได้โดยกุนซือคิวบาครับออกมาเผยหลังเกมในเกมที่แพ้บราซิล สิบต่อศูนย์ ซึ่งเขาบอกว่าไม่มีใครเลยที่มีความสุขจากการแข่งขันนัดนี้ซึ่งเป็นผลการแข่งขันที่เลวร้ายเหลือเกินครับ scoreboard เนี่ยแสดงให้เห็นถึงความแตกต่างของเรากับบราซิลแต่ก็ต้องยอมรับสภาพให้ได้เพราะว่ารู้ถึงความเหนือชั้นของพวกเขาอยู่แล้วมันเป็นเรื่องยากมากที่เราจะพยายามลดความเสียหายในการแข่งขันเราเล่นเกมรับแล้วนะแต่บราซิลเองก็เดินหน้าบทขยี้เราแบบไม่ยั้งมือและเราเองก็ตื่นเต้นมากกับการแข่งขันฟุตซอลโลกครั้งนี้ซึ่งยังเหลืออีกสองเกมโดยจะพยายามปรับปรุงทีมให้ดีขึ้นในแมตช์ที่เจอกับไทยจะลดข้อบกพร่องและหวังว่าจะสามารถเอาชนะทีมชาติไทยได้นี่คือสิ่งที่โค้ชคิวบาพูดถึงไทยเราครับบอกว่าเขาเองก็จะลดข้อบกพร่องปรับจุดเด่นของทีมให้ดีขึ้นและหวังว่าจะทำได้ดีกับทีมชาติไทยงานนี้ก็เป็นงานหนักพอสมควรในแมตช์ที่เราเจอกับคิวบานะครับเพราะเคยเจอกันมาแล้วยิงกันถึงสิบสองประตูครับในศึกฟุตบอลโลก สองพันสิบสอง ตอนนั้นสุภวุฒิเองก็น่าจะซัดไปสี่ประตูคนเดียวนะครับเราก็ สามารถชนะคิวบามาได้นะณตอนนี้ชื่อชั้นเองไทยเรายังดูดีกว่าแต่จะประมาทไม่ได้นะครับทีมจากโซนคอนคาเคฟเราประมาทไม่ได้จริงๆพร้อมที่จะชนะเราอยู่ตลอดเวลาซึ่งตอนนี้ครับฟุตซอลไทยของเราก็เร่งฟื้นฟูสภาพร่างกายเตรียมพร้อมที่จะเจอคิวบาเรียบร้อยแล้วโดยทางโค้ชมิเกลโรดิโก้ครับก็ได้มอบหมายให้โค้ชฟิตเนสเนี่ยนำนักเตะทุกคนฟื้นฟูร่างกายครับโดยผู้เล่นส่วนใหญ่ก็พูดถึงเกมนี้ครับอย่างรณชัยจุงวงสุขผู้เล่นแนวรับของไทยที่ทำหนึ่งประตูในเกมที่ชนะโครเอเชียได้ สองหนึ่ง เนี่ยเขาก็ได้ออกมาบอกนะครับว่าเกมที่เราจะต้องเจอกับคิวบาเนี่ยต้องไม่ประมาทคู่แข่งเพราะว่าถึงแม้ว่าคิวบาจะแพ้มา สิบต่อศูนย์ ก็จริงนะครับแต่ว่าบราซิลเองเป็นทีมระดับโลกและก็แน่นอนว่าเป็นเกมที่สำคัญจริงๆในเกมนี้หากว่าไทยเราสามารถเอาชนะได้นั้นก็จะการันตีเข้ารอบ สิบหก ทีมทันทีซึ่งผู้เล่นทุกคนก็จะพยายามคว้า สาม แต้มมาครองให้ได้ในแมตช์นี้นะครับเป็นโอกาสที่ดีสุดๆของเราแล้วนะครับเจอคิวบาทีมอันดับที่ เจ็ดสิบแปด ของโลกเลยอันดับห่างชั้นกับเรามากแต่ว่ารูปเกมแอดเชื่อว่าไม่ห่างแน่นอนงานนี้ก็รอชมรอตามกันได้ครับวันที่ สิบเจ็ด กันยายนนี้ครับเวลา หนึ่งทุ่มครึ่งเวลาดีเหลือเกินมาปิดท้ายกันที่อีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องนี้เนี่ยเป็นข้อมูลหลังเกมข้อมูลก่อนเกมที่จะประเดิมเกมแรกในศึกฟุตซอลโลกนะครับโดยผมเนี่ยก็มีข้อมูลหนึ่งครับที่ได้มาก็คือก่อนที่เราจะลงเล่นเกมแรกเจอกับโครเอเชียเราได้สเกลรูปแบบและก็วิธีการของโครเอเชียมาแบบละเอียดยิบเหมือนกันก็คือทีมชาติไทยเราครับลงฝึกซ้อมด้านเทคนิคร่วมกับทีมชาติอิหร่านเพื่อที่จะปรับจูนทีมไปกับการแข่งขันเวทีโลกครั้งนี้โดยทั้งสองทีมเองครับก็ตกลงร่วมมือกันว่าจะฝึกซ้อมทางเทคนิคเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมและก็ป้องกันอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นโดยการฝึกซ้อมครั้งนี้ครับลงซ้อมกันทั้งหมด เก้าสิบ นาทีครับแบ่งเป็นการฝึกซ้อมเทคนิคต่างๆรวมถึงการเล่น power play ลงเล่นแบบปกติและก็แท็กติกด้านอื่นๆนะครับซึ่งทั้งไทยและก็อิหร่านเนี่ยได้มีข้อตกลงร่วมกันว่าจะไม่เผยแพร่ข้อมูลต่างๆรวมถึงสกอร์การแข่งขันด้วยนี่แหละครับเหตุผลที่เราฟอร์มดีกับเกมแรกเจอกับโครเอเชียเราได้มีการฝึกซ้อมร่วมกับอิหร่านเป็นแมตช์อุ่นเครื่องนั่นนะครับแต่ว่าเป็นการอุ่นเครื่องแบบเสริมแท็กติกต่างๆทั้งการเล่น power play ด้วยการเล่นแบบปกติด้วยซึ่งเราจะเห็นได้ว่าเกมรับของเราที่เจอกับโครเอเชียนั้นเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับเหมือนเหมือนกับเป็นการฝึกซ้อมกับอิหร่านที่เล่นแนวนี้เล่นสไตล์นี้จริงๆครับอิหร่านเขาจะเล่นสไตล์สูงใหญ่พักพิงยิงนะครับเป็นสไตล์เดียวกันกับโครเอเชียที่ฝรั่งรูปร่างสูงจะเล่นสไตล์นี้ซะส่วนใหญ่เน้นยัดบอลไปที่หน้าเป้าและหน้าเป้าก็พิงรอผู้เล่นเข้ามาเติมเกมรุกโดยก่อนการแข่งขันเราก็ได้ซ้อมจังหวะแบบนี้นะครับทำให้เรารับมือกับเกมรุกของโครเอเชียได้รับมือกับผู้เล่นที่สูงใหญ่ของโครเอเชียได้ครับหน้าเป้าของเขาและสุดท้ายเราก็เบียดแซงเอาชนะได้สำเร็จงานนี้ก็ต้องยกเครดิตให้กับทีมงานโค้ชให้กับผู้เล่น ที่ได้ร่วมมือกับอิหร่านแบบเป็นจริงเป็นจัง เพื่อผลงานที่ดีกับเวทีโลกครั้งนี้ครับ อันดับหนึ่งของเอเชียกับอันดับสองร่วมมือกันขนาดนี้ ผมเชื่อว่าน่าจะไปได้ไกลนะ กับฟุตซอลไทยของเราอย่างน้อยๆรอบสิบหกทีมครับ เราต้องผ่านไปให้ได้ และก็มองต่อไปในรอบแปดทีม โดยเฉพาะในแมตช์ที่เจอคิวบาเนี่ยต้องเน้นหนักเป็นพิเศษ แมตช์ที่เจอกับบราซิล อาจจะไปเน้นในเรื่องของวิธีการเล่นเกมรับแหละ เจอกับทีมใหญ่ๆแบบนี้ทีมโหดแบบนี้ เราจะเล่นเกมรับแบบไหนเจอกับบราซิลนะครับที่มีทักษะดี ยิงดี ดีทุกอย่างครับสไตล์แซมบ้ายังไงก็รอติดตามกันได้ และการแข่งขันในวันนี้ครับทวีปเอเชียของเราก็จะลงสนามครับอย่างพี่ใหญ่อิหร่านครับต้องเจอกับเวเนซุเอลาและก็ทาจิกิสถานน้องใหม่ต้องเจอกับโมร็อกโก อันนี้เป็นงานยากสุดๆ ก็รอติดตามกันได้นะครับ และก็อย่าลืมติดตามเชียร์ทีมชาติไทยวันที่ สิบเจ็ด กันยายนนี้เจอกับคิวบาเป็นแมตช์ชี้ชะตาว่าจะเข้ารอบหรือเปล่า ถ้าเกิดเสมอโอกาสเข้ารอบก็มี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ การันตีไปเลยเราส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับทัพนักกีฬาไทยของเราด้วยนะครับ และในส่วนของคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ หากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตแบบเซียนๆ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับแอดด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย